อากาศสดใสซะจริงๆเลยเอ๊ะผมไม่มีอะไรแปลกๆใช่ไหมเหมือนกูเห็นอะไรเมื่อกี้นะเมื่อกี้โอ้โหรู้แล้วเห็นอะไรอาหารยังไงล่ะนี่ไงเอามาเอามาโอ้ยเยอะดีนะเนี่ย เอออุ้ยอุ้ยพ่อมึงกะจี้สุด ไอ้เหี้ยมึงน่ากลัวมากโอ้โหชิบหายไอ้สัตว์โอ๊ยเดินเร็วด้วยต้องทำอะไรสักอย่างต้องทำอะไรสักอย่างคิดแผนคิดแผนคิดออกละสู้ในที่แคบสู้ในที่แคบ โอ๊ยชิบหายละ พวกเหี้ยนี่ไม่ธรรมดาพวกเหี้ยนี่ไม่ธรรมดาพวกเหี้ยนี่ปัญญาอ่อน เอ๊ะหายไปไหนแล้ววะมึงจะมองหน้ากูกันสิวะไปฆ่ามันเลยการเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ยแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหี้ย สุดยอดมึงทำให้กูแหลกมากพูดจริงวิ่งเลยการเนี้ยวิ่งเลยสัตว์กูก้มนั่งงี้นะแต่กูไม่เห็นโล่คืออะไรวะมึงเห็นไหมนะตัวเท่าควายเลยเนี่ยคือมันนี่เชี่ยการเนี้ยต้องฆ่าบอสแต่มันมองอะไรอยู่วะ มองอะไรไม่รู้โอกาสได้ฆ่าแม่งเลยแล้วกันเออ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 โอ๊ย ชิบหายละ ตั้งโล่ไว้ กูมีเกาะไปเกาะกูหนามาเลย โอ๊ยเฮียโล่แตกเกมขอโทษขอโทษเฮียเฮียช่วยด้วยช่วยด้วยเฮียแม่งโคตรแหลกเลยมึงไม่คิดจะช่วยกูเลยหรือไงวะมึงไม่เห็นหรอหมู่บ้านแม่งพังหมดแล้วเนี่ยแถมหน้ากากกูพังด้วยเอาเป็นว่าก็สู้ได้อยู่หรอกนะแต่แม่งโคตรแหลกเลยว่ะสู้ไงดีวะเนี่ยเฮ้ยไอพวกคนป่าไปช่วยกูหน่อยดิแต่พวกมึงมาจากไหนเนี่ย เออตอนนี้โคตรแหลกเลยอ่ะกูตั้งฮิวแล้วเฮ้ยเอออะไรวะชิบหายแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นวะ เฮ้ยแม่งยังไม่ตายเหรอเนี่ยอย่าบอกนะเมื่อกี้มึงรีเลือดอะว่าเคียอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้โหแหลกโอ้ยมาเลยบอสที่เก่งขนาดไหนกันเชียวว่ามึงเนี่ยมา แล้วใครมันตีกูนักหนาเนี่ยกูชักจะรำคาญแล้วนะไอ้สัตว์ โอ้แรงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูอะมาพร้อมกับความสุขนี่มันศึกแห่งท้องทะเลไม่มีใครมาห้ามพวกเราได้หรอกนะ เฮ้ยมึงอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านดิ กระเด็นข้าวเม่า กูชักจะรำคาญแล้วนะไอ้พวกเด็กกูฝึกมาดีนี่ตอด หน้ากากพังไม่เป็นไรมีเยอะชุดกูจะแตกแล้วเนี่ย เฮ้ยชิบหายละทำไมเป็นงี้วะเนี่ยไอ้ยี่มันดูดกูไอ้ยี่มันดูดกูชิบหายแล้วจบแล้วใช่ไหมไอ้สัตว์แม่มึงตายแล้วไอ้ที่นี่เอาไปไกลเลยพวกเหี้ยเฮ้ยจบแล้วแล้วไงต่อเอ๊ะเดี๋ยวนะเหี้ยเนี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันเหี้ยเนี่ย เฮ้ยกูสามารถเก็บได้โอเคโอกาสได้แหละวิ่งดีกว่า โหลอยกูรู้แล้วแม่งแหลกเพราะอะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูออกจากที่นี่แล้วใช่ไหมแหลกขี้เหี้ยเลย เหี้ยรอบนี้กูเจอแต่เหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแบบนี้